น้ำหมักชีวภาพเราหมักมะกรูดมันจะกลิ่นหอมมะกรูดแล้วก็ที่เหลืองๆนี่ก็คือขมิ้นนะคะ เพราะเราใส่ผงขมิ้นสีมันจะได้สวยแล้วก็มันเป็นการเขาบอกว่าป้องกันเชื้อราได้ด้วยเนาะ อันนี้เราก็แต่ว่าสีกลิ่นนี่โอเคเลยบางคนเขาไม่ชอบน้ำหมักนะคะน้ำหมักชีวภาพกลิ่นมันกลิ่นมันจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นนะคะก็เลย ก็เลยเอาขมิ้นให้ได้กลิ่นของขมิ้นหอมของขมิ้นค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะว่าเอาไปซักผ้าแล้ว สีมันจะติดผ้าไม่ติดค่ะทำใช้นานแล้วค่ะทุกคน ไม่ติดผ้านะคะ หนักเพราะว่าขวดนี้มันเกือบสองลิตรหรือเปล่าเนี่ย เออตั้งมันนี้ก่อนนะคะ หนักหนักยกหนักค่ะทุกคนยกหนักไม่ไหว เหนื่อยแขน นี่ ไว้ เดี๋ยวขอเอาฝามาปิดก่อน กรอกให้ดูพอเป็นตัวอย่างค่ะทุกคน ใช้ได้จริงค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเอาฝาตรงนี้มาใส่ก่อน จะให้ดูที่กรอกแล้วนะคะ ก็ฟองก็มีฟองอยู่นะบางคนก็ชอบฟองมาก โอ้ยจะเอาไปทำไมฟองมากเนาะเห็นไหมคะที่เราทำเมื่อวานค่ะที่เราไลฟ์ให้ดูเมื่อวานค่ะ สีสวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะใช้ได้นานอันนี้ประมาณสิบสามลิตรกว่า จะดูว่ามีกี่ลิตรเมื่อกี้ตอนมาใหม่ๆลืมดูลืมดูว่ามีกี่ลิตร ล้างขวด ลืมดูค่ะทุกคน นี่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ น้ำ น้ำยาล้างถ้วยล้างจานเราค่ะ เดี๋ยวเติมไปล้าง ฟองก็ฟองก็โอเคอยู่นะ ใช้แล้วจะติดใจทำใช้แล้วติดใจค่ะทุกคน ทำใช้แล้วจะติดใจนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่า อันนี้มันจะไม่ทำให้แพ้มือเราจะไม่แพ้นะคะทุกคน แล้วก็กลิ่นกลิ่นก็โอเคหน้าฝนนี่เวลาเราซักผ้ามันจะไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะถ้าใช้ที่เราทำนะเพราะว่าส่วนผสมเราจะใช้เกลือประมาณกิโลนึงเนาะ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลเกินกิโลน้ำประมาณสิบสองลิตรค่ะ ให้ดูนะคะ จะให้ดูจะให้ดู เนื้อ มันยังฟองมันยังไอ้นั่นอยู่เอาขนาดเอาไว้คืนนึงแล้วนะนี่ เนื้อมันก็เนียนค่ะทุกคน เนื้อเนียนอยู่ค่ะ วางไว้ก่อน นี่ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูค่ะ สวัสดีคิวเพชร ขอบคุณมากนะ ที่มาให้กำลังใจ โอ้ลืมให้ประแจคิวเพชร เดี๋ยวให้ประแจก่อน ให้ประแจคิวเพชรก่อน ให้ประแจทุกคนเลยค่ะ อ่า ให้ประแจแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ กดกำลังใจให้ช่องหน่อยค่ะ ใช้เองรับรองไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนี่คือว่ากลิ่นหอมมาก ถ้าคนมีเวลาเนาะ ถ้าคนมีเวลา ถ้าใครไม่มีน้ำหมักชีวภาพ อันนี้ใช้น้ำหมักชีวภาพไม่ได้ใช้ หมักมะกรูดไว้ค่ะ หมักไว้เป็น สามสี่ เดือนเนาะ เอามาขยาย เอามากรองแล้วก็เอามาทำ จะได้เยอะค่ะ แต่ถ้าใครทำสดๆกลิ่นมันก็จะหอมค่ะ หรือใครไม่อยากใช้เคมีเลยก็เอาน้ำ เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำ น้ำ น้ำขี้เถ้าอ่ะ น้ำขี้เถ้าทั้งหนึ่งกิโลแล้วมันแช่ไว้ ใส่ถังน้ำประมาณ เอ่อ เอาสักห้าหกลิตรก็ได้ แล้วก็เอาไปแช่ แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็กรองค่ะ มันจะลื่น บางคนเขาใช้น้ำยา ทำน้ำยาล้างจานนะคะ เอาขี้เถ้าอ่ะ เอาขี้เถ้ามา มาแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนแล้วก็กรองค่ะ มันก็จะลื่นค่ะ ล้างจานแล้วก็จะลื่น เพราะสมัยก่อนไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ แสงอาจจะไม่ดีหน่อยเนาะ ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ